Able. 月うさぎの育て方。
Idle Moon Rabbit AFK RPG Idle เดี๋ยวนี้เกม Idle เยอะเนาะ เออ ทำคราวหน้า เกมมันยังว่าเอ้า
私は月の守護者だよ。
โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยเยอะว่ะ เดี๋ยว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  นี่จะตายเอา
月光の力を見せてあげる。なんで月を大切にしてるかって？私が月うさぎだってこと忘れたの？
อัปเกรดพลังโจมตี
一緒に夜を退治しよう。
เอาอัพไม่มั่วๆไปเอา ติดตั้งอาวุธทั่วไปขั้นสูง
なんで月を大切にしてるかって？
ยังไงต่อ
私が月うさぎだってこと忘れたの？
อัปเกรดอาวุธใช่ไหม
夜とも友達になれるかな？
ลามอนเตอร์
闇なんて怖くない。私は月の守護者だよ。
อัพจนตังค์หมดกันเลยทีเดียวฮะ
夜とも友達になれるかな？
อาวุธทั่วไปชั้นเลิศ ยังไงต่อ ก็ติดตั้ง
私の戦いっぷり見た？じゃじゃーん、かっこいいでしょ。
ออโต้ก็มาแล้ว
光の力で。
私の戦いっぷり見た？じゃじゃーん、かっこいいでしょ。
แล้ว skill นี้จะเอาจากไหน โอ้โห เยอะ
闇なんて怖くない。光の力で。夜とも友達になれるかな。
ข้ามแมป โอเค
どこに行っても真っ暗。
อาวุธละเยอะอยู่นะ
闇なんて怖くない。
เอฟเฟกต์การยิงก็แทบไม่ต่างกันมากเลย มี skill ใหม่
浄化する。
โอเค
私は
เอ้า
月の守護者だよ。
ติดตั้งแล้ว
一緒に夜を退治しよう。とっても熱いよ。光の力で。闇なんて怖くない。
ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ น่าจะประมาณนี้แหละมั้งเกมนี้
光の力で。
skill ใหม่อีกแล้ว
メラメラ燃えよ。これはただの杵じゃないよ。とっても強力な武器なんだから。闇なんて怖くない。
อื้อหือ
月光の力を見せてあげる。
อันนี้แหละ
これはただの杵じゃないよ。とっても強力な武器なんだから。
skill มันเยอะมากเลยเกมนี้ ก็อุปกรณ์
とっても熱いよ。
อุปกรณ์ก็ไม่เท่าไหร่ เครื่องประดับ กระสุนเวท อ๋อ มีเปลี่ยนกระสุนหลายแบบว่ะ
とっても熱いよ。私の戦いっっぷり見た？じゃじゃーん、かっこいいでしょ。
โอเคฮะก็ประมาณนี้แหละเกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ
私は月の守護者だよ。
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน